สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะ ที่นี่ Nation ที วี นะคะ เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาค่ะ ดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ มาพร้อมกับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์ค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ย และอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเช่นเคยค่ะฮวงจุ้ยเบญจธาตุเราอยู่ด้วยกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยค่ะ
ครับ
ใครที่สนใจการจัดสภาพแวดล้อมบ้านให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วเป็นสิริมงคลนะคะ ก็ติดตามเราได้ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ที่ Nation ที วี นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ต้องการอยากจะให้อาจารย์สุรัตพงศ์นี่นะคะ ไปดูฮวงจุ้ยนะคะ ปรึกษาหารือกันโดยตรงนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด และ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 นะคะ วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากการจัดฮวงจุ้ยสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย เรื่องของร้านค้าแหล่งทำมาหากิน นี่ก็ถือว่าเป็นทำเลทองที่จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง บางคนมีทั้งบ้าน มีทั้งอาคารพาณิชย์ ร้านค้าห้องแถว การจัดฮวงจุ้ยทั้งที่อยู่อาศัยกับร้านค้าห้องแถว
ครับ
อาคารพาณิชย์นี่คล้ายกันไหมคะอาจารย์
คล้ายคล้ายคลึงกันนะครับ
อืม
เพียงแต่ตึกแถวเนี่ยมีข้อแม้ว่าหนึ่งอากาศต้องให้ถ่ายเท
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ความสูงของระดับพื้นถึงชั้นสอง
อืม
ต้องสูงนะครับ
อ๋อ
บางท่านเนี่ยไม่ต้องค้าขายหรอกครับ เพียงแต่ชั้นลอย
ค่ะ
ต่อเติมออกมาถึงหน้าบ้านก็ไม่ดีแล้วครับ
อื
อันนี้จะมีปัญหาเรื่องทำมาหากินอยู่ก็ไม่ดี
ม ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นชั้นหนึ่งเนี่ยต้องให้สูงโปร่งไว้ก่อน
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าขึ้นยืนมาแล้วยกมือขึ้นถึงฟ้านี่เสียละฮะ
อืม ค่ะค่ะ
น้องค้าขายเลยฮะ เรียบร้อยไปไปแล้ว
อืมค่ะ
นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
ขาดไม่ได้
มีรายละเอียดหลายอย่างเลยนะคะ สำหรับการจัดฮวงจุ้ยสำหรับอาคารพาณิชย์ร้านค้าต่างๆนี่นะคะ
ครับ
ทีนี้ก็จะมีลักษณะที่ว่าร้านค้าห้องแถวนี่นะคะ เมื่อกิจการดีรุ่งเรืองจะมีการขยายร้าน ก็มีการทุบตงทุบตึกกันเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
จุดนี้ต้องคำนึงถึงอะไรยังไงบ้างอาจารย์คะ
คือประการแรกนะฮะ อย่างร้านอาหารบางบางท่านเนี่ยนะครับ ถ้าทำอร่อย
อืม
ยังไงก็ขายได้
อ่า
นะฮะ คนเข้าแถวเยอะนะครับตึกแถวห้องเดียวขายข้าวแกงเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
คนกินข้าวเนี่ยที่อาจารย์เจอมาเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าต้องต่อคิวซื้ออาหารเขาถือว่าอร่อยมาก
อืม ค่ะค่ะ
อยู่แถวตรงข้ามอินทราประตูน้ำ
อืม
เมื่อสมัยก่อนนู่นนะฮะเรียกขายดีนะครับ หลังจากนั้นที่เขา เขาก็เห็นใจลูกค้านะครับก็จะขยายกิจการเพื่อให้ลูกค้าได้นั่งสบายบ้าง
อืม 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 ๆ ๆ
ทุบตึกออกไป
อืม
บังเอิญข้างด้านข้างเขาเขาซื้อตึกขึ้นมาก็จะการทุบตึกออก
ค่ะ อืม
ความสูงอะไรได้หมดนะครับถือว่าดีอยู่แต่ว่าทุบตึกโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับตึกแถวเนี่ยเขาจะมีบันไดเชื่อมต่อกัน
อืม
เพื่อประหยัดในการค่าใช้จ่ายคุณยุ้ยเคยเห็นไหม
อืมใช่ ใช่ค่ะ
นะแล้วมีเพดานกำแพงกั้น
ค่ะ
นะครับพอเสร็จแล้วเขาก็ทุบทิ้งหมด
อ้อ
นะครับทุบทุบข้างหน้าทิ้ง
ค่ะ
สองตอนเนี่ยเจอบันไดนะครับ
อืม
ข้างหน้าก็ให้ลูกค้านั่งกับลูกค้าน้อยลงมา
อืม
อันนี้ก็คือเสียทั้งที่กุ๊กก็คนเก่าอาหารเขาก็อร่อยเหมือนเดิมแต่ทำไมถึงไม่เคยมีคนเข้า
ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับพอลองดูแล้วตำหลักของศาสตร์ฮวงจุ้ย
อืม
เขาถือห้ามห้องน้ำอยู่กลางบ้าน
ห้ามห้องน้ำอยู่กลางบ้าน
ครับ
นี่
เวลาเขาทุบออกห้องน้ำบันไดอยู่กลางบ้านซึ่งเขาถือกันมากก็เป็นเรื่องจริงแบบที่เราไม่คาดคิดมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ตามศาสตร์ทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
ในเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่ดีจะเห็นเร็ว
อืม
และเห็นผลเร็วนะฮะแต่เรื่องที่ดีเห็นช้าเหลือเกิน
ค่ะ อือฮึ
นะครับอันนี้เรื่องจริงๆนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการทำการค้าทุกอย่างอะไรทุกอย่างต้องเน้นถึงฮวงจุ้ยด้วย
อืม
หลังจากที่คุณดีคุณต้องทำอะไรแต่เวลาคุณขยายกิจการคุณต้องเชิญผู้รู้ไปตรวจดูนะครับผู้รู้ต้องผู้รู้จริงๆเท่านั้น
อื มค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ดังนั้นหลักที่เราได้แล้วว่า ถ้าจะมีการขยายร้าน ขยายกิจการอะไรต่าง ๆเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าจะทุบกำแพงนะคะ ขยายเป็น สอง ห้อง ไม่ควรมีห้องน้ำและบันไดอยู่ตรงกลางอาคาร
อยู่ตรงกลาง ใช่ครับ
คุณต้องทุบบันไดไปด้วย ถ้า
ใช่ครับ
จะว่าไปแล้วอะ
ถ้าทางที่ดีถ้าทำไปแล้วเนี่ยทุบไปแล้วนะครับก็ทุบบันไดออกให้หมด
อา ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ให้ย้ายบันไดไปอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาอย่าอยู่ตรงกลาง
อืม
นอกจากกำแพงคุณจะไม่ทุบก็ยังได้อยู่
อืม
เคล็ดลับมันอยู่ตรงทุบกำแพงนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าคุณทุบกำแพงออกกลายเป็นห้องน้ำอยู่ตรงกลางคุณเสร็จทันทีเลยหรือทุบบันไดออก
ๆ อืม ค่ะ
นะครับบางบ้านบางอาคารเนี่ยก็ทุบบันไดออกเพื่อให้กว้างขึ้นแต่อย่าลืมนะฮะเวลาทุบออกเนี่ยคานก็ยังอยู่
อืม ค่ะ อืม
คานก็ยังอยู่นี่อัปมงคลหนักกว่าเก่าอีก
อืม นี่นะคะ
นะครับสู้อย่าทุบอะไรเลยดีที่สุด
ค่ะ
นะครับอาจจะมีช่องเล็กเดินทะลุได้ก็พอแล้วอันนั้นดีกว่าเยอะนะครับ
ๆ อืม ค่ะ หรือไม่นะคะ ถ้ารวยอยู่แล้วขายดีอยู่แล้ว
<coughs>
ไม่ต้องขยาย <chuckles>
คือ <coughs> การขยายเนี่ยเราต้องแน่นๆมีคู่คนมีคู่คนยืนเข้าแถวเนี่ยให้
เออ อืม อืม
ให้ปากสู่ปากลือไปเรื่อยๆว่าเราลูกค้าเนี่ยแน่นต้องต่อคิวกัน
อื ม อา
คนเราชอบกินนะ
เนาะ
ลำบากแค่ไหนไกลแค่ไหนเขาก็ไปกัน
ก็ ไปสรรหามานะคะ
ใช่ครับแล้วยืนยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
อา
นะครับก็จะมีคนมากินแต่ถ้าคุณแคบแคบ
นะคะ อืม
กว้างๆอ่ะสมมติคุณกว้างๆ
อืม
ลูกค้าหลงเหลงหลงเหลงไม่มีประโยชน์
อา
เล็กๆอาจด้วยข้าวของ
อาค่ะ
เช่นร้านค้าโชห่วยตามแต่ของต้องเยอะๆแน่นๆมีของทุกอย่างพร้อมคนก็อยากมาซื้อ
ๆ อื ม อา เป็นหลักนะอา
นะครับถ้าของถ้าใหญ่ๆของโรงเรียนโรงเรียนเขาจะไม่เคยซื้อกันเท่าไหร่
ใช่ไหม อา
ใช่ครับ
สภาพแวดล้อมภายในอาคารนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อ่า ทีนี้เรื่องของจุดอัปมงคลที่ต้องคำนึงถึงเลยนะคะ ก็คือบันไดแล้วก็ห้องน้ำอย่างที่อาจารย์บอก ทีนี้
ครับ
ภายในภายนอกมันก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะคะว่า เฮ้ย ด้านนอกอาคารร้านรวงของเราเจออะไรนะคะ
ภายในดีหมดแล้ว
อา อืม
มันอากาศถ่ายเทดีหมดแล้วนะฮะภายในจะได้ดีต้องดูถึงชัยภูมิภายนอกอีกต่างหาก
ค่ะ อืม
อย่างบางแห่งเนี่ยนะครับข้างหน้ามีตึกสูงมีสะพานลอยต่างๆทั้งสามแพร่ง
อืม
ตรงกับปองเป็นปองทุกชนิดนะฮะช่องลมอันนี้ก็เสียแล้ว
อืมๆๆค่ะ อ๋อ ถ้าไปเจอถ้าไปเจออะไรบ้างที่เสีย
นะครับ
ไม่ควรเจอปล่องเมรุ
ปองเมนก็เสีย ตึกสูงเหมือนภูเขา
ตึกสูงเหมือนภูเขา
ครับช่องลม
ช่องลม
นะครับพุทธ
ครุฑ
เสาไฟแรงสูงหม้อแปลงทั้งหลาย
เสาไฟฟ้าแรงสูง หม้อแปลงทั้งหลายอย่าไปเผชิญ
ครับ อย่าไปเผชิญทั้งสำแพ่งมีดีมีเสียก็ต้องดู
หลีกเลี่ยงได้หลีก อืม อื
นะครับ
ม ค่ะ ๆ แล้วถ้าเกิดเราต้องเจอค่ะ เพราะว่าบางทีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยค่ะมันมีทางแก้ไหมอาจารย์คะ?
คือ ถ้าเราเจอ ในลักษณะที่เรา เราเจอ
อืมต้องเจอ
นะครับ
อา
เจอแล้วนะฮะแต่ถ้าไม่เจอดีที่สุด
อืม
เวลาเลือกซื้ออาคารต้องเลือกซื้อให้ดีก่อน
งั้นเริ่มตั้งแต่เลือกซื้อเลย
ครับ
อืม
แต่เมื่อจำเป็นอยู่แล้วต้องเจอเข้ามาสร้างทีหลัง
อา ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะเราก็ต้องแก้ไขให้ดีขึ้น
อืม
นะครับอย่าง ไชน่าไชน่าแบงค์ที่มาเก๊า
อืม
กับ แบงค์ฮ่องกงเขาต่อสู้กันด้วยฮวงจุ้ย
อา ๆ ค่ะๆ
นะครับไชน่าแบงค์เขาสร้างอาคารของเขาเป็นรูป เหมือนตึกกสิกรไทยที่จำลองมากสิกรไทยจำลองเข้ามาเนี่ยนะครับแหลมๆเนี่ย
อ๋อค่ะๆ ค่ะ
แหลมๆมันผ่า
อา
อาคารของ ฮ่องกงแบงค์
อ๋อ
ผ่าตรงๆเลยฮ่องกงแบงค์นี่ก็ต่อสู้
อืม ด้วย
ต่อสู้ด้วยกันใช้ปืนใหญ่รูปร่างคล้ายปืนใหญ่ขนาดใหญ่ตั้งไว้บนหลังคา
เอาสิ
ยิงไปที่ฝั่งโน้นยิงไปที่ไชน่าแบงค์
อา ค่ะ
จนกระทั่งไชน่าแบงค์นี่ กิจการไม่ดี
เออ
ต้องฟ้องศาลนะครับ ที่นู้นเขามีการฟ้องศาลเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ
เหรอคะโอ๊ยน่าสนใจค่ะ
ครับ แต่ของไทยไม่มี
ค่ะ ๆ อืม
ฉะนั้นลองแก้ไขด้วยฮวงจุ้ย
อืม
พิฆาตศัตรู
ค่ะ ๆอา
นะครับ ยังปฏิบัตินอมไม่ได้ก็ต้องพิฆาตกัน
ก็ต้องพิฆาตกัน
นะใครพิฆาตเหนือกว่าก็คือฝ่ายชนะ
ค่ะ
นะครับ
ๆ
ลองพิฆาตแบบแนบเนียนใหญ่คนเขารู้
อื
ไม่ให้จัดฮวงจุ้ยให้ชาวบ้านเขารู้ไม่ใช่นะครับ
ม อ้อ ๆ ๆ
ต้องแนบเนียนใหญ่เขารู้ นะครับ
ค่ะ อ่า จะมีความเชื่อหรือว่าอาจจะมีการพูดต่อ ๆ กันมาว่า อย่าง อย่างการแก้เวลาที่ อ่า ด้านหน้าของอาคารร้านรวงไปเจอกับสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งแหลมคม เป็นครุฑอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ต้องให้ติดกระจก อา ต้องให้มีเครื่องมงคล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรง ตรงนี้ให้อาจารย์แนะนำนิดหนึ่งค่ะ
ครับ
อา
คือ ถ้าของเราดีอยู่แล้วอย่าไปติดอะไรเลยดีที่สุดนะครับ
อืม
อาจารย์คนจีนมียันเออแต่ฮ่องกงสักแผ่นหนึ่งก็ได้แต่อย่าให้เยอะ
อื ม ๆ ค่ะ
ถ้าบ้านเรามีโชคลาภอยู่แล้วติดพวกนี้เป็นการเบรกโชคลาภ
อ๋อ เหรอค่ะ
นะครับ
ๆ ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีครับ
ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มอะไร
ครับดีอยู่แล้วอย่าพยายามขยับเขยื้อนหรือต่อตกแต่งต่อเติมทั้งสิ้น
อื
นะครับไม่ดี
มค่ะ แล้วถ้าเกิดจะให้ดีที่สุดต้องดีตั้งแต่เลือกซื้ออาคารนั้น
เลือกซื้อ
ๆ เลยอย่าไปเจอกับสิ่งที่เป็นอมงคลอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าทีนี้ร
ต้องเลือกให้ดีที่สุดนะครับ
น่าใช่
ทั้งดักของฮวงจุ้ยหลักของคนก็ยังมีนะอย่าให้ใครชอบเราเราก็ทำได้แต่บาปกรรมเราไม่อยากทำ
อืม อื
มันบาปกรรมไม่ดีทั้งเขาจะไม่ดีด้วยหนักกว่าเก่าอีกเราเราไม่ทำ
ม ไม่งั้น เราก็จะเป็นลักษณะของพิฆาตกันไปพิฆาตกันมาเนาะ
ครับ แม้แต่คนเนี่ยเพื่อนฝูงกันเนี่ย
อา
อย่าให้เขาชอบเราทำยังไงมีวิธีการอยู่แต่เป็นเรื่องบาปกรรมไม่อยากสอนในออกทีวีนะครับมันมีอยู่เราก็ไม่ทำด้วยนะครับ
อืม <chuckles> อา นะคะ
ไม่ดี
นะคะ คือคุณธรรมสำคัญที่สุด
นะครับ ใช่ครับความดีสำคัญ
ไม่ว่าจะหลักวิชาอะไร ใช่ ๆนะคะ
นะครับเรา พยายามทำดีให้ลูกค้าเราดีให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ ๆ อาจารย์ขา ส่วนเรื่องของทำเล ทำเลอาคารต่าง ๆ นี่นะคะ ก็มีคนบอกว่า
ครับ
อุ๊ย อาคารพาณิชย์เนี่ยแน่นอนอยู่หน้าถนนเนี่ยดีอยู่แล้วอะ จริง ๆ แล้วมันต้องคำนึงถึงอะไรอีกไหมคะ ตามหลักฮวงจุ้ย
คือ
อืม
เอาหลักธรรมชาติไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาหลักฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเป็นส่วนประกอบเข้าไปเท่านั้น
อาๆค่ะ ๆ
ทำเลธรรมชาติหนึ่งถ้าหน้าร้านคุณมีสิ่งอัปมงคลย่อมไม่ดีอยู่แล้ว
อา
ประการที่สองฝุ่น
อืม
ฝุ่นเอ่ยร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
อื
ซ่อมรถยนต์กินต่างๆจะมาหา
ม อืม
อันนี้ก็เสียแล้ว
ค่ะๆ
นะถ้าคุณขายอาหารหรือขายอะไรก็ตามแต่อันนี้ไม่ดีแล้ว
อืมอยู่ใกล้กับร้านที่แบบต้องมีแบบมลภาวะอะ
ใช่ครับ
เออ ค่ะ ๆ
สำคัญก็คือต้องมีที่จอดรถ
อ๋อ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะเขาไม่เข้มงวดริมถนนจอดรถได้อยู่
อืม ค่ะ
ตอนหลังจอดรถไม่ได้เลยถ้าไม่มีเส้นสายใหญ่พอแถวนั้นจอดรถไม่ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ เออ
ฉะนั้น
อืม
ที่จอดรถสำคัญ
อื
ขาดไม่ได้
ม ขาดไม่ได้นะ
นะครับ
อ่า ดังนั้นนะคะ อันนี้ก็คือทำเลหลักฮวงจุ้ยเป็นทั้งหลักธรรมชาติแล้วก็ศาสตร์ด้วยนะคะน่าสนใจหลักความเป็นจริงด้วยนะคะ
หลักความเป็นจริงครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ จะให้อาจารย์สุรัตพงศ์นะคะ พาไปดูฮวงจุ้ยกันถึงที่เลยนะคะ จะเป็นที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้านะคะ แต่อย่าลืมค่ะ ใครที่อยากจะเพิ่มเติมกับอาจารย์สุรัตพงศ์นะคะ ให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยกันนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด และ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ถนนพระรามสามนะครับ ตรงคอนโดแห่งหนึ่งที่พระรามสามนะครับคอนโดค่อนข้างใหญ่นะครับ